สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาอัปเดตลำไยนะครับ ลำไยนี้เป็นรุ่นเดือนเมษายนนะครับ ช่วงต้นเมษายนนะ นี่ ก็ระยะนี้อายุเข้า สี่ เดือนเศษๆแล้วนะครับ จะสังเกตว่า ลำไยเนี่ยเริ่มที่จะโน้มลงมาแล้วนะครับ <coughs> ช่อมันจะโน้มลงเห็นไหม อ่า โน้มลงมาแล้ว เปลือกนะครับ สีของเปลือกลำไยเนี่ย จากที่เราเลี้ยงมานะ เขาจะเขียวๆใช่ไหม เขาก็จะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับ นะ อันนี้เอาลำไยนอกฤดูก่อนนะครับ นี่ลำไยนอกนอกฤดู ในฤดูของเราผ่านไปแล้วนะครับ ในฤดูเนี่ยก็จะอยู่ทาง โซน ลำพูน เชียงใหม่ เชียงรายนะครับ ฝั่งทาง ลงมาข้างล่างหน่อยก็ฝั่งทางตากนะครับ บ้านผมเนี่ยก็จะเป็นนอกฤดูแล้วนะครับ นอกฤดูเนี่ยอายุเขาประมาณเนี้ยเห็นไหม ลำไยเขาจะเริ่มโน้มลงมานะครับ เราทำอะไรบ้างนะครับ เนี่ย ผมก็จะเริ่ม อัดน้ำแล้วนะ อายุเขาประมาณเนี้ยเริ่มโน้มลงมาประมาณเนี้ยเริ่มอัดน้ำแล้ว แต่ถ้าฝนตกลงมาก็ แล้วไปนะครับ ถ้าฝนขาดช่วง นะให้เราเติมน้ำเข้าไป บ่อยๆนะครับ ลูกลำไยเขาจะโตเร็ว นะก็จะมี นะช่วงเนี้ย นะครับ ส่วนการ บำรุง ปุ๋ย นะครับ การการให้ปุ๋ยก็จะมีเหมือนเดิมนะครับ ให้ปุ๋ย ทางดิน นะช่วงนี้ผมก็จะให้เป็นสูตร สิบหก เสมออยู่นะครับ นะ สิบห้าศูนย์ศูนย์ ผมจะไม่ได้บวกละ นะครับ ก็จะให้ให้ น่าจะให้ เอ่ออีกประมาณ สามครั้งนะครับ สามครั้งเนี่ยก็น่าจะจบแล้วปุ๋ยทางดินนะครับ ส่วนปุ๋ยทางใบเนี่ยระยะนี้ก็ยังสร้างเปลือกอยู่นะครับ ยังยังสร้างเปลือก เพราะว่า เราจะไม่ ยังยังไม่ด่วนสร้างเนื้อนะ เพราะข้างในเขาเนี่ย เม็ดข้างในเนี่ยยังเป็นสีขาวอยู่นะครับ ในเป็นสีขาว แล้วก็สร้างเปลือกไปก่อน นะ ช่วงนี้ก็ จะอัดน้ำนะครับ ให้น้ำเรื่อยๆ ให้น้ำบ่อยๆนะครับ ยิ่งช่วงที่ฝนมันขาดนะครับ ฝนมันขาด ขาด นานๆนะครับ ขาดหลายวันเนี่ยเราต้องเราต้องให้น้ำบ่อยๆนะ ช่วงเนี้ย นะเพื่อที่จะป้องกัน ไม่ให้ลำไยเนี่ย มันแตกนะครับ นะ ป้องกันไม่ให้มันแตก มันมักจะแตกช่วงที่นะฝนกลับมานะครับ ถ้าลำไยเนี่ยมันมันขาด ขาดน้ำนะครับ แล้วโดนฝน นะโดนโดนฝนเยอะๆเนี่ยนะเขาเรียกว่าสำลักน้ำนะครับ มันก็จะแตก นะ ที่เขาเรียกว่าลำไยยิ้มให้เจ้าของสวนนะครับเนี่ย เนี่ยครับก็ให้น้ำบ่อยๆนะ ถ้าแดดร้อน ฝนขาดช่วงเนี่ยผมก็จะเริ่มอัดน้ำแล้วเห็นไหม แล้วจะทำให้ลูกเขาโตไวด้วย นะครับ ปุ๋ยทางดินปุ๋ยทางใบก็ให้ไปตามระยะ โอเคนะครับวันนี้ก็ มาอัปเดตนะ ลำไย รุ่นต้นเมษา ก็อีกประมาณสัก ไม่เกินสามเดือนนะ ประมาณสัก กลางตุลาไปแล้วก็ จะ ได้อายุเก็บ ก็เหลืออีกประมาณสองเดือนกว่าๆนะครับนี่ เรามาอัปเดตให้ดูนะครับ ลำไยเรา ดกก็กำลังไล่ค้ำนะครับ นี่ลำไย ก้านใหญ่ๆ นะครับ ลูกดกๆก็จะมีเริ่มสลัดบ้างอ่าเริ่ม ไม่ไม่ไม่สลัดบ้างอะสลัดแบบ กองดินเลยนะ ช่วงเนี้ยถ้าใครแบบไว้ดกๆนะสลัดแบบกองดินเลย สลัดเยอะนะครับ แต่ถ้าใครแต่งช่อได้นะมีเวลาแต่งช่อมันก็จะไม่สลัด ก็จะ ลดเขาเรียกว่าตัดตัดวงจรการสลัด ของเขาไปนะครับถ้าเราแต่งช่อนะแต่ถ้าเราแบบ ไม่ได้แต่งช่อเนี่ย ไม่ต้องตกใจนะครับคือ มันจะสลัดกองพื้นเลย นะครับลำไยระยะเนี้ย ระยะ มันก็เลยมะเขือพวงแล้วกำลังจะไปแบบลูกแก้วเนาะกำลังไปลูกแก้วเนี่ย แต่ถ้าอยู่ ซ่อนในร่มเงี้ยก็ลูกอาจจะยังเขียวๆอยู่ แต่ถ้าแบบโดนแดดฝั่งที่โดนแดดก็อาจจะ เปลือกผิวสีแดงนะครับ แต่ถ้าพลิก อ่าพลิกช่อเนี่ยมันก็จะยังเขียวอยู่ ก็จะดูแลประมาณนี้นะครับลำไยระยะนี้ก็ มาอัปเดตให้เพื่อนๆนะครับได้ชมกันแล้วก็มีสาระดีๆมาฝากประมาณนี้นะครับก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับท่านใดที่สนใจวิธีการทำลำไยแบบสไตล์ของผมนะครับก็สามารถติดต่อผมมาได้นะครับที่ช่องทาง YouTube ก็มีนะครับแล้วก็ช่องทางอ่า Facebook นะครับ จะเป็นเพจก็ได้หรือว่า เฟซส่วนตัวก็ได้ก็ ฝากกดไลค์ฝากติดตามฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ